ครับเซ็นทรัลเวิลด์ เราดูความสวยงาม ของที่เขาประดับไว้นะครับต้นคริสต์มาส แสงสีศิลปะ เราก็จะมีงาน
ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับ
แล้วก็งานบนเวทีนะครับของ น้องๆเยาวชน สีสันสวยงามครับแต่ก็เป็นในเรื่องของ ธุรกิจนะครับ ก็คือเขาเข้ามา ทำให้เกิดความสวยงามในขณะเดียวกันก็เป็น ในเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับ ก็เป็นการโปรโมทสินค้าไปในตัว เรามาโซนต้นคริสต์มาส ใหญ่แล้วครับของ เซ็นทรัลเวิลด์นะ เราก็จะเข้าอุโมงค์นี้ไปเลยนะครับ นี่ครับเซ็นทรัลเวิลด์ The Great Celebration 2024 เข้าอุโมงค์นี้ไปเลยครับ แสงสีเสียงมันไปด้วยกันอยู่แล้ว ความสวยงาม นี่ครับก็เข้ามาใกล้ ต้นคริสต์มาส ใหญ่แล้วครับ ครับก็มา ต้นคริสต์มาสใหญ่นะ ครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงจุดนี้แล้วครับ ก็คือต้นคริสต์มาสตรง ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆมาชื่นชมความสวยงามนะของแสง ไฟ ที่ประดับไว้นะ สำหรับคริสต์มาส 2024 ตรงนี้อีกมุมนะครับที่เป็นมุมที่นิยมมายืน ถ่าย วิดีโอกับ ต้นคริสต์มาสต้นนี้นะครับ ตรงข้างๆ Apple Studio นี่มายืนถ่ายไฟที่เขาประดับ ไว้ ที่สกายวอล์กนะครับช่วงข้าม สี่แยกราชประสงค์นะครับ สีน้ำเงิน สวยงาม มุมนี้อ่านตัวหนังสือไม่ออกนะครับแต่ให้ดูแสงสี